เสียงนำสมาธินี้ เป็นเสียงนำสมาธิที่ทรงพลัง ที่ออกแบบมาเพื่อปลุกพลังงานผู้หญิงในตัวคุณ ให้ความรักนำทางคุณ เพื่อให้คุณได้ค้นพบตัวเองอีกครั้ง แนะนำให้หาที่เงียบสงบ และคุณสามารถนั่งหรือนอนได้อย่างอิสระนะคะ มาเริ่มด้วยการหายใจเข้าลึกๆ และหายใจออกทางปากเพื่อปลดปล่อยทุกความเครียดออกไปจากร่างกาย อีกครั้ง หายใจเข้าลึกๆ และหายใจออกทางปากเพื่อปลดปล่อยทุกพลังงานลบออกไปจากร่างกายของคุณ และครั้งสุดท้าย หายใจเข้าลึกๆ และหายใจออกทางปาก ผ่อนคลาย ขณะนี้ ให้คุณจินตนาการถึงแสงสีทองอันอบอุ่นที่ล้อมรอบอยู่ทั่วร่างกายของคุณ แสงสีทองอันอบอุ่นนี้ เป็นแสงสว่างที่มาเติมเต็มคุณด้วยความรัก เพื่อให้คุณรู้สึกปลอดภัยมากขึ้น จงรับรู้ว่าแสงสีทองที่ล้อมรอบตัวคุณอยู่ในขณะนี้ เป็นแสงที่มีขึ้นเพื่อมาปกป้องคุณ เพื่อให้คุณรู้สึกปลอดภัย ตอนนี้ ให้คุณจินตนาการตัวคุณ ยืนอยู่ท่ามกลางพื้นที่อันเขียวชอุ่ม คุณรับรู้ได้ถึงแสงอาทิตย์ที่เปล่งแสงสีทองอันอบอุ่นลงบนพื้น ในทุกลมหายใจ คุณรู้สึกถึงพลังอันอ่อนโยนของโลกนี้ ขณะนี้ คุณเริ่มเดินเข้าไปในป่า ขณะที่คุณกำลังเดินเข้าไป คุณรู้สึกถึงความนุ่มนวลของแผ่นดินเบื้องล่างของคุณ สายลมอันอ่อนโยนที่กระทบผิวของคุณ กลิ่นหอมอ่อนโยนของดอกไม้ เสียงนกที่อยู่รอบตัวคุณ ขณะที่คุณเดินต่อไป คุณเจอต้นไม้ต้นหนึ่งที่ยืนหยัดอยู่กลางป่า รากของมันนั้นทอดยาวลงไปในดิน คุณจึงตัดสินใจที่จะเข้าใกล้ต้นไม้ และวางมือทั้งสองข้างของคุณบนลำต้นของมัน คุณรู้สึกถึงพลังงานที่ไหลผ่านเข้ามาสู่คุณ เป็นพลังงานที่เชื่อมโยงคุณเข้ากับความเป็นผู้หญิง คุณใช้เวลาสักครู่เพื่อแสดงความขอบคุณต่อพลังงานที่ต้นไม้มอบให้แก่คุณ ขณะที่คุณกำลังเชื่อมต่อ คุณสัมผัสถึงความรักที่ไม่มีเงื่อนไขที่ธรรมชาติได้มอบให้แก่คุณ พลังงานจากต้นไม้นี้ช่วยปลุกพลังงานผู้หญิงในตัวคุณ คุณสัมผัสได้ถึงความรู้สึกที่เพิ่มขึ้นของความคิดสร้างสรรค์และความเมตตา คุณรับรู้ได้ว่าพลังงานนี้รักคุณอย่างไม่มีเงื่อนไขจริงๆ พลังงานนี้ รักคุณ อย่างที่ไม่ตัดสินคุณจากเสื้อผ้าที่คุณใส่ วิธีการพูด หรือแม้แต่ตัวตนของคุณ พลังงานนี้ รักคุณในแบบที่คุณเป็นจริงๆ และเมื่อคุณสัมผัสได้ถึงพลังงานนี้ คุณรับรู้ได้ว่า ตัวคุณได้เปลี่ยนไป คุณได้เปลี่ยนไปเป็นคนที่รักตัวคุณในแบบที่คุณเป็น และอ่อนโยนกับทุกสิ่งในชีวิตของคุณมากขึ้น คุณรับรู้ว่าสิ่งเหล่านี้เป็นของขวัญจากเทพธิดาภายในตัวคุณ คุณรู้สึกถึงพลังงานของเธอที่ไหลเวียนอย่างต่อเนื่องภายในตัวคุณ พลังงานนี้ทำให้คุณรู้สึกปลอดภัย เพิ่มความคิดสร้างสรรค์ และช่วยคุณเข้าถึงพลังงานของสิ่งที่คุณปรารถนา ใช้ช่วงเวลาสั้นๆนี้ สัมผัสถึงพลังงานที่ต้นไม้ได้มอบให้กับคุณ ขณะนี้ ถึงเวลาที่คุณจะต้องออกจากพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์นี้ และกลับสู่ร่างกายของคุณ ถึงเวลาที่จะกลับมาที่ร่างกายของคุณ ค่อยๆตระหนักรู้ถึงสิ่งรอบข้าง พื้นผิวด้านหลังของคุณ และเสียงลมหายใจของคุณ และถึงแม้คุณจะกลับมาที่ร่างกายของคุณแล้ว คุณก็ยังคงเชื่อมต่ออยู่ ใช้เวลานี้ขยับนิ้วมือและนิ้วเท้าของคุณเบาๆ และถ้าคุณพร้อมแล้ว ลืมตาได้ค่ะ